สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมักกะโรนีอบชีสกันนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราตามมาดูกันเลยนะคะ มักกะโรนีอบชีส วันนี้เราใช้มักกะโรนีสองถ้วยตวงนะคะ เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่ความชอบ ใช้ชีสสองถ้วยตวงค่ะ จะใช้ทำครีมและโรยหน้า อันนี้เป็น เชดเดอร์ชีสนะคะ นมสดหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใช้ทำครีมค่ะ เนยเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สองช้อนโต๊ะ ไก่ฉีกค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ย่างนะคะ จำนวนหนึ่งถ้วยตวง จะใช้ไก่นึ่งไก่ต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ผักรวมค่ะ ผักรวมนะคะ วันนี้เราใช้ ผักรวมของ Sunny Day นะคะ สามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ ใช้ครึ่งถ้วยค่ะ สับเป็นชิ้นเล็กๆ กระเทียมบดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ผสมรวมกันก็จะมี ตัวนี้ค่ะ เป็น Italian seasoning นะคะ มันจะให้ความหอมค่ะ อันนี้ก็เป็น seasoning อิตาเลียนเหมือนกัน แต่อันนี้จะให้รสชาตินะคะ มันจะมีทั้งเผ็ด แล้วก็หอมอยู่ในนี้ และตามด้วยผงกระเทียมค่ะ ผสมรวมกันในนี้เลยอย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำครีมกันนะคะ เรามาเริ่มต้ม มักกะโรนีกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าวิธีการต้มมักกะโรนีทำอย่างไรนะคะ ใส่น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ลงไปในหม้อ ตามด้วยน้ำมัน olive oil ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ปิดฝานะคะ รอมันจนเดือด พอเดือดแล้วเราค่อยมาใส่มักกะโรนีกันค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราใส่ มักกะโรนีลงไปต้มเลยค่ะ ปิดฝาต้มต่อไปประมาณ สี่ นาทีหรือจนกว่ามันจะนิ่มนะคะเดี๋ยว เอาละค่ะหลังจากต้มไป มักกะโรนีไป สี่ นาทีแล้วนะคะ ครั้งแรกที่มาเช็คมันยังไม่สุกก็เลยต้มต่อไปอีกประมาณ สาม นาที ตอนนี้เรามาเช็คกันนะคะ วิธีการก็คือตักมักกะโรนีขึ้นมานะคะ แล้วจิ้มส้อมลงไป อย่างนี้หมายความว่าสุกแล้วค่ะ นิ่มแล้วค่ะ โอเค ปิดไฟค่ะ หลังจากนั้น เราเอามักกะโรนีมาใส่ตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ แต่เราไม่ต้องล้างนะคะ ถ้าล้างแล้วจะทำให้รสชาติและ texture ของมันเปลี่ยนไป แค่เราเอามาใส่ตะแกรงไว้เพื่อให้ น้ำสะเด็ดออกไป แล้วก็ เราจะไม่ทิ้งน้ำหมด เก็บน้ำไว้นิดหน่อยเวลาเราทำครีม ถ้าเกิดว่าครีมของเราข้นเกินไปเราสามารถใช้น้ำต้มมักกะโรนีได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาทำครีมกันก่อนค่ะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วเราใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยเริ่ม ร้อนเราใส่แป้งลงไปผัดค่ะ ผัดให้แป้ง สุกนะคะ แป้งเริ่มเป็นเนื้อเดียวกับเนยแล้วก็เริ่มใส่นมลงไปค่ะ เราใช้ตะกร้อในการช่วยนะคะ เพื่อให้แป้งไม่เป็นก้อน ให้เป็นเนื้อเดียวกับ นม เมื่อเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมบด หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงที่เราผสมไว้แล้ว มีกลิ่นหอมแล้วใส่ ชีสค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักรวมค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่มักกะโรนีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนก่อนอบ ปิดไฟค่ะ อันนี้คือมักกะโรนีที่เราทำการผัดก่อนที่จะเอานำไปอบนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยอบกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงในถ้วยอบนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยเชดเดอร์ชีส แล้วก็ใส่มัสซาเรลล่าชีสลงไปนิดนึงนะคะ จะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเราสามารถใส่ฟอยล์ นะคะ เอาใส่ฟอยล์ได้ เสร็จแล้วเราใส่ชีสโรยหน้าค่ะ ชีสตัวนี้มันก็จะผสมมัสซาเรลล่าชีสและเชดเดอร์ชีส นี่นะคะแบบฟอยล์ แล้วอันนี้แบบถ้วยอบ เดี๋ยวเราเข้าไปอบกันค่ะ อบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที หรือจนกระทั่ง ชีสข้างบนกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยว สุกแล้วค่ะอันนี้ เดี๋ยวเรานำออกมาจาก เตาอบนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สีสันจะประมาณนี้น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราลอง ตัดดูนะคะว่าจะ เป็นอย่างไรข้างใน ข้างในก็จะชี ชีสซี่นะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ชีสยืด ประมาณนี้เลยค่ะ เด็กๆชอบ ดูนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ ทดลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใส่ฟอยล์ก็จะประมาณนี้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆ